ระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงนะครับ จากรูปนะครับเส้นตรง ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 หรือเส้นตรงสีชมพู มีระยะที่ห่างจากจุด x1 y1 นะครับก็คือระยะ d แล้วเราจะหาระยะ d นี้อย่างไร มีทฤษฎีบทได้อธิบายไว้ว่า ระยะห่างระหว่างเส้นตรง ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 กับจุด x1 y1 ก็คือค่า d หรือระยะ d ตรงนี้นะครับ เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax1 บวก by1 บวก c หารด้วยรากที่ 2 ของ a กำลัง2บวก b กำลัง2หรือหลักการง่ายๆ นั่นก็คือนำสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x หน้าตัวแปร y และค่าคงตัว c เนี่ยมาแทนค่าในสูตร พร้อมกับจุด x1 y1 นั่นเองนะครับ